สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปขุดจิล่อค่ะเพื่อนๆ บ้านเฮาที่ยโสเอิ้นจิโป่มค่ะ ก็แล้วแต่คนพื้นที่เอิ้นนะคะ จะเป็นโตสีแดงอะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ กำลังจะขุดหลุมแรก อ้าว ขุดเลยจ้า
อีกแล้ว นั่นเหรอ ได้ป่นมันแจ่วแมงจิโร่เนาะ
<laughs>
นี่
นี่ค่ะเพื่อนๆตัวจิโร่
ผมเด้
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆก่อน
ไม่ต้องตกจ้ะ
คือตัวแบบนี้ อันนี้
สีแดง
เดี๋ยวนะ บ้านแฟนเฮาเอิญจิโร่ ส่วนบ้านเฮาที่ยโสเอิญจิโป่มเนาะค่ะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่พื้นที่ โอเค ใส่ได้เลยค่ะ
ตัวหนึ่งตัว ใส่10ตัวก็พอแจ่วแล้ว
ตัวใหญ่เนาะ พอขุดแล้วเราก็ต้องกลบดินคือเก่านะคะเพื่อน
สวยนี่
เจออีกแล้วเห็นตัวหรือยัง
เห็นไหมมันตื้นอยู่ตัวนี้
ตื้นเหรอ
เนี่ยตื้นอยู่เนี่ยนอนเองแม่งอยู่กำลังเย็น ตัวแม่ตัวนี้
รู้ได้ไงตัวแม่หรือตัวผู้
ปีกมันต่างกันเด้
อ๋อ
ตัวแม่จะตัวน้อยกว่าแล้วปีกมันชิ้นเรียวๆงาม
อ๋อ ถ้าเป็นตัวผู้จะตัวใหญ่มันบอก
ๆตัวผู้ตัวใหญ่
อ๋อ โอเค ไปต่อ
พุ่นมีหลายเลยโอ้
ตอนนี้จิล่อเนี่ยจะเริ่มฮ้องแล้วค่ะเพื่อน โดยเฉพาะตอนเย็นๆนะ กลางคืนเนี่ยจะฮ้องเสียงดัง ก็จะเป็นยามเพิ่นเนาะค่ะ
บางตัวขุดบ่ได้ไว้โอ้ตายเกือบรับพันนี่นะขึ้นมาละ
ได้แล้ว
ตัวที่สามละไปชอบขวดไหม ขุดอีหลีออกหัว ที่เข้าไปคักแท้นี่ โอ้ ตัวมีตัวผู้ ตัวแม่ขุดข่อยเลิกขุดอยู่เลิกเลิกตัวแม่ ขุดเหรอเอาลงไป เอา ออกมาไหม ตัวเมียตัวนี้ดิ
อืม
ปีกมันจะสั้น ตัวเมียเฮ้ย
ตัวเมีย
เป็นตัวเมียปีกมันสิสั้น
อ๋อโอเค
เป็นตัวเมียนะ สั้นกว่าตัวผู้ โอ้ยไปหา พ่อมันทำไม โอ้ยดีเลย ตัวเมีย
อืม ถ้าตัวเมียนี่จะคุม
อยู่ลึก
อ๋อ จะลึกเนาะค่ะ
นี่นะ ปีกสั้น อยู่ลึกปีกสั้นพันนี่
อืม
ที่สิลึกแค่
อันนี้คือตัวผู้เนาะ
ผู้นี่
โอเค
ตัวผู้มันขี้เกียจ
<laughs> ขุด ขุด
มันขุด
ขุดไม่ลึกแม่นปะ
ตื้น ตัวผู้มันจะขี้เกียจอย่างนี้
ตัวนี้เป็น ดักแมลงบ่
เออเป็นเขาเรียกเรดาร์
อ๋อ
ดักแมลง
เรดาร์ดักแมลง
เรียกว่าเรดาร์
นะคะ
แต่ถ้าในละครกันเลยา ตัวผู้นี่ เขาได้เที่ยวอยู่ใช่ไหม
<laughs>
หลายปีเนาะ บ้านเจ้าไปขุดกันเลยเฮ้ยกี่รอบนะ
ไม่มีแล้ว
ฮะ
ที่ยโสไม่มีให้ขุดแล้วนะ
เอาบอก
อืม
เออกูว่าแล้วเดินมันบ่มีเนาะ
ใช่ ถ้าจะขุดก็
ก่อน
ขุดตอน
มันมีเดินไหมล่ะ
ขุดอยู่นะจังสิ
อืม
แต่ทุก
มันบ่มีเดินนะมัน
แต่ทุกวันนี้ก็ทำนาใส่เนาะก็ขุดบ่ได้
กูมื้อนี้ก็หายากแล้วเฮ้ยของแม่มันก็เลย
อืม
ไม่ค่อยมีเลย พอปุ่นหรือมั้งห้าตัว
<laughs> ได้กี่ตัวแล้ว
ตัวแล้วไปช่องหายจ้ะ ถ้าเป็นช่องหาดีๆเลยช่องหาโซนนี่ ได้ไหม
ทำไมอยู่ ตื้นจังอันนี้
ขานขวัด
<laughs>
มันกี่ค้านรู
โอเค ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วค่ะเพื่อนๆบ่มีแล้วเนาะค่ะ เพราะว่ามีคนมาขุดก่อนน่ะเฮาอยู่
ไม่เป็นไรเพราะ ต้องพูดที่เสื้อเสื้อเสี่ยว เสื้อเสื้อ ตอนเสี่ยวเสื้อ